คำถามแรกที่หนูจะถามคือเกี่ยวกับ
ค่ะ
acne lab ดีกว่าค่ะคุณหมอคือรู้มาก่อนแล้วว่าคุณหมอมีคลินิกที่อื่นดูแลอยู่
อ๋อโอเค อ่า จ้ะ
แล้วทำไมถึงเกิดไอเดียกับ acne lab ที่นี่อีกอะคะคุณหมอ
ใช่ตอนแรกเดี๋ยวเล่าก่อนเนาะหมอก็เป็นหมอรักษาสิวมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วน้องบอลแล้วก็มีคลินิกเป็นของตัวเองเนาะก็ได้รักษาสิวโดยการใช้ยาทายากินแล้วก็ทำพวก
ค่ะ
intervention ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำเลเซอร์พวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าทำไมถึงยังมาอยากเปิด
ค่ะ
acne lab อีก ต้องบอกก่อนว่า acne lab คืออะไร acne lab เนี่ยเป็นร้านกดสิวกับทำหน้าแต่ไม่ใช่คลินิกนะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นสิวจำเป็นจะต้องเข้าคลินิกใช่ป่ะน้องบอล
ค่ะ
บางคนไม่สะดวกเนาะไม่สะดวกพบหมอไม่สะดวกกินยาไม่สะดวกทำเลเซอร์
ค่ะ
เนาะแค่อยากกดสิวอย่างเดียว แล้วก็ทรีทเมนต์เบาๆ
ค่ะ
หมอก็เลยอยากแบบให้มีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับลูกค้าที่เป็นสิวหรือมีปัญหาผิวแบบไม่รุนแรงมาก และก็สามารถมามาใช้บริการได้ง่ายๆ แล้วก็ราคาไม่แรง
ค่ะคุณหมอดีมากเลยค่ะ
เนาะอ่ะน้องบอลบอกซิว่ามันมีทรีทเมนต์อะไรบ้างของเรา
ทรีทเมนต์ของเรานะคะหลักๆที่ทำเลยก็คือจะเน้นกดสิวนะคะหลังการกดสิวของที่เราดีอย่างหนึ่งคือมันจะมีมาร์คที่พิเศษมากก็คือลดการระคายเคืองนะคะ
จ้ะ ค่ะ อ่า อืมอืม อ่า
หลังกดสิวนะคะเพื่อทำให้ผิวเราไม่รู้สึกอักเสบ
ใช่ เออมันก็มีมาร์คที่มันแบบ
หรือบวมแดง
calm down ผิวเราเนาะเพราะว่าหลังกดสิว่อะมันแดงใช่ไหมคะมันอักเสบมันปะทุอะไรเงี้ยมันก็มีมาร์คเย็นๆมาช่วย
ใช ใช่ค่ะ
calm down ผิว
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้คนที่ไม่เป็นสิวก็ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ใช่ค่ะ
คนที่ไม่เป็นสิวเนี่ยก็มีทรีทเมนต์สำหรับหน้าใสเนาะให้ความชุ่มชื้นผิวกระจ่างใสเพราะว่ามีมาร์คถึงสี่ตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมีมาร์คเยอะ
ใช่เรารู้สึกว่าเท่าที่ทำลูกค้ามาลูกค้าประทับใจมากคือหนึ่งมันทำแล้วมันสบายผิวคุณหมอมันผ่อนคลายผิวใช่ค่ะ
เออ เออ เออหลับได้เลยอะ นอนหลับได้เลยแล้วก็มาร์กกันฉ่ำๆไปเลยสี่ตัว
ส ตื่นลูกค้าตื่นมาคือหน้าใสกลับบ้านประทับใจกันมากค่ะ
ใช่ ก็เนี่ยแหละว่าทำไมเราถึงต้องมี acne lab เพราะว่าเราก็อยากมาส่วนหนึ่งที่ได้บริการลูกค้าที่มีความต้องการหลากหลาย
ค่ะ
แต่คนที่เป็นสิวหนักๆ อย่างเช่นมีการอักเสบเยอะๆ หรือมีรอยแผลเป็นเนี่ยก็อาจจำเป็นจะต้องเข้าคลินิกเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบเป็นนิดเดียวอะมีแค่สิวอุดตัน
ค่ะ
แล้วเขาก็มียายาทาสิวอยู่แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คนบางทีรักษาสิวเองเนาะหลายคนก็มีความรู้เรื่องการดูแลผิวมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็รักษาสิวเองโดยการทายา ใช้สกินแคร์สำหรับสิวอยู่แล้ว ก็อยากมากดสิวก็มากดที่เราได้
ใช่ค่ะ
และนอกจากนี้เราก็มีอีกสามระดับใช่ไหมเมื่อกี้ระดับรุนแรงสุดใช่ปะเข้าคลินิก
ค่ะ
ระดับกลางเข้าร้านกดสิว
ค่ะ
แล้วก็ระดับเบาๆเลยก็ใช้สกินแคร์
ค่ะ
คุมสามระดับเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้องบอลความสวยอ่ะมันเป็นเรื่องของทุกคน
ค่ะ
ทุกคนต้องเข้าถึงความสวยได้
ค่ะ
เนาะไม่จำเป็นต้องเข้าคลินิกอย่างเดียว เข้าร้านกดสิวก็สวยได้
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ใช้สกินแคร์ที่ถูกกับผิวก็สวยได้
ใช่ค่ะ
อันนี้แหละก็คือคอนเซปต์ว่าทำไมเราถึงอยากทำนะคะ
ได้
แล้วก็น้องบอลก็จะเป็นคนดูแลเรื่องสกินแคร์ให้กับเรานะ ใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วก็มาถามน้องบอล
ได้ค่ะ
อุ้ยลืมดูคอมเมนต์เลยไลฟ์ครั้งแรกเดี๋ยวก่อน